สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ วิเคราะห์บอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกแมนเชสเตอร์ซิตี้ปะทะปารีสแซงต์แชร์แมงณสนามปาร์คเดอแปรงเวลา สองนาฬิกา ราคาบอลแมนซิตี้ต่อ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สภาพความพร้อมล่าสุดของเดอะใบสีฟ้าเป๊ป กวาร์ดิโอลาบอสของแมนซิตี้นั้นมาพร้อมสุดขีดดีทุกตำแหน่ง โดยจะส่งชุดใหญ่ลงอีกครั้ง หลังพักไปเกือบยกชุดจากเกมลีกล่าสุด กองหลังจอห์นสโตนยืนเซนเตอร์คู่กับจอมแกร่งลูเบนดิอาร์ตโดยมีเควินเดอบรอยน์บัญชาเกมเป็นหลัก แนวรุกจัดมาครบ ริยาดมาเรส แบร์นาโดซิลวา ฟิลโฟเดน ส่วนทางด้านทีมเยือน ปารีสแซงต์แชร์แมงของมาริโซ โปเชติโนปรับทัพเน้นเกมบุกแน่นอนกับนัดนี้ แต่ที่แน่ๆแล้วแดนกลาง อีดิซากูเอเย่จะโดนแบนที่โดนไล่ออกจากเกมเล็กแรก ที่จะลงผู้รักษาประตูเป็นเคเลอร์นาบาส มาควินยอสยืนคู่กับคิมเปมเป้ ส่วนเกมรุก อังเคลดิมาเรีย ยืนคู่กับเนมาร์และหน้าเป้ามอโรอิคาดีเกมนี้จะลงยิงแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้ที่ยังต้องรอเช็คความฟิต บอลแชมเปี้ยนส์ลีกคู่เดียววันนี้จากเลกแรกนั้นต้องบอกเลยว่าทางซิตี้ได้เปรียบเอามากๆหลังบุกไปตบเอาชนะแปแชร์ถึงถิ่น สองหนึ่ง เกมนัดนี้มาเตะที่เอติฮัดก็เล่นง่ายกว่ามากจริงๆ ส่วนในลีกนำโด่งและแชมป์ไม่น่าจะหนีพวกเขาไปไหน ส่วนทีมแปแชร์ต้องบอกเลยว่ายากมากจริงๆเพราะต้องยิงอย่างต่ำสองลูกเพื่อยืนพื้น ซึ่งแน่นอนทีมต้องมาเน้นเกมรุกและเสี่ยงกับการโดนสวนกลับ ราคาบอลเปิดมาครึ่งควบลูก ถ้าดูจากสถานการณ์แล้วมันเอื้ออำนวยให้ต่ออย่างมากเพราะทีมเยือนต้องมาบุก และโอกาสที่แปแชร์จะเสี่ยงโดนเพิ่มนั้นมีเห็นเห็นแบบนี้วางต่อง่ายกว่าผลที่คาดแมนซิตี้บทเอาชนะ สองหนึ่ง ปารีสแซงต์แชร์แมงได้รับข่าวดีก่อนชี้ชะตากับแมนซิตี้ในทั่วยุโรปหลังได้คิเลียนเอ็มบัปเป้สลัดอาการบาดเจ็บกลับคืนสู่ทีม คิเลียนเอ็มบัปเป้สลัดอาการบาดเจ็บกลับมามีชื่ออยู่ในทีมปารีสแซงต์แชร์แมงชุดบุกไปเยือนแมนซิตี้ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบรองชนะเลิศนัดที่สอง กองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสได้รับบาดเจ็บต้นขาจากเกมนัดแรกจนไม่ได้ลงช่วยทีมในเกมลีกเอิงกับลองเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาท่ามกลางความกังวลของสตาฟว่าเขาจะพร้อมกับเกมที่เอติฮัดสเตเดียมหรือไม่ อย่างไรก็ตามล่าสุดดาวยิงวัย ยี่สิบสอง เรียกความฟิตกลับมาได้ทัน และได้ร่วมเดินทางไปแมนเชสเตอร์กับทีมด้วย สำหรับผลการแข่งขันในนัดแรกแปแชร์แพ้เรือใบสีฟ้าคาบ้าน หนึ่งประตูต่อสอง นั่นหมายความว่าพวกเขาต้องบุกไปเอาชนะด้วยสกอร์สองลูกขึ้นไปหากหวังจะผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศทั่วยุโรปในฤดูกาลนี้ จอห์น สโตน ปากหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้กล่าวถึงเหตุการณ์การประท้วงของแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนศึกพรีเมียร์ลีกที่ปีศาจแดงจะทำศึกแดงเดือดกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมาจนทำให้ต้องมีการเลื่อนการแข่งขันแบบไม่มีกำหนด ก่อนเกมแดงเดือดมีแฟนบอลหลายร้อยคนบุกเข้ามายึดสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดทำให้ไม่สามารถดำเนินการแข่งขันได้จนต้องประกาศเลื่อนออกไปโดยไม่มีกำหนดเวลาที่ชัดเจน ในเกมดังกล่าวหาก Man u พ่ายกับลิเวอร์พูลคาบ้านจะทำให้แมนซิตี้กลายเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกทันที ซึ่งสโตนได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในการแถลงข่าวเตรียมความพร้อมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบเซมิไฟนอลเลกสองที่จะเปิดบ้านพบกับแปแอสเชในวันอังคารนี้ว่า มันคงจะเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแต่ผมคิดว่าเกมเมื่อคืนนี้ไม่สามารถเดินหน้าต่อไปได้ มันอยู่เหนือการควบคุมของเรา มันเป็นเกมที่เราไม่สามารถมีส่วนร่วมหรือลงเล่นได้เลย หลังจากเกมที่ผ่านมา ในการเจอกับคริสตัลพาเลซเราก็ได้ให้ความสำคัญกับแมตช์ในวันอังคาร เรามีเวลาสองวันในการเตรียมตัวให้พร้อมเราไม่สามารถควบคุมหรือให้ความสนใจกับเกมนั้นมากเกินไปได้ จอห์น สโตนกล่าว จานลุจิ ลอนกาลีนักข่าวชาวอิตาลีเปิดเผยว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอีกทีมที่สนใจราฟินญาตัวรุกของรีดมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แข่งวัย ยี่สิบสี่ ปีสร้างผลงานได้น่าประทับใจกับปีแรกที่มาค้าแข่งกับอังกฤษให้กับทีมยูงทอง โดยทำ หก ประตูกับ หก แอสซิสต์จาก ยี่สิบหก เกมให้กับสโมสรในพรีเมียร์ลีกกลายเป็นนักเตะเนื้อหอมขึ้นมาทันที จากฟอร์มอันโดดเด่นทำให้มีข่าวว่าแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลสนใจแข้งบราซิเลียนรายนี้แม้จะยังมีสัญญากับทีมจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ตาม จากรายงานของนักข่าวแดนรองเท้าบูทเปิดเผยว่า แมนซิตี้ได้เข้าแย่งตัวราฟินญาโดยหวังจะดึงมาร่วมทีมโดยมีการอ้างว่าทางมาเซโล บิเอลซาเองก็ยอมรับว่ายากจะรั้งตัวนักเตะเอาไว้ได้แม้ราฟินญาจะยังไม่ตัดสินใจเรื่องอนาคตก็ตาม มิลเลมเพียนิชมิดฟิลด์จอมแกร่งของบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเป๊ปกัวเดโอล่ากุนซือเรือใบสีฟ้าที่กำลังมองหาตัวแทนของเฟร์นันดินโญ่ มุนโดเดบอร์ติโวสื่อดังเมืองกระทิงรายงานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเป๊ปกัวเดโอล่ากุนซือของแมนเชสเตอร์ซิตี้ให้ความสนใจมิลเลมเพียนิชของบาร์เซโลนาเพื่อดึงมิดฟิลด์รายนี้ไปเสียบแทนเฟร์นันดินโญ่แข้งบราซิเลียนที่กำลังจะหมดสัญญาในซัมเมอร์ เพียนิชย้ายจากยูเว่มาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาสลับกับอาตูเมโลมิดฟิลด์บราซิเลียนที่โยกไปค้าแข่งกับเบียงโคนดารีแต่มิดฟิลด์วัย สามสิบเอ็ด ปีมีบทบาทน้อยมากในทัพบาร์เซโลนาโดยลงเล่นทุกรายการในซีซั่นนี้รวมไป ยี่สิบแปด เกมเท่านั้นและส่วนใหญ่เป็นแค่ตัวสำรอง เนื่องจากโรนัลด์คูมันไว้วางใจแข้งอย่างเปโดรกอนซาเลสโลเปสหรือเปรดี้รวมไปถึงยาอิสโมลิบาที่มีโอกาสลงเล่นมากขึ้น ตามการรายงานระบุว่าเพียนิชเป็นหนึ่งในเป้าหมายของกวาเดียโอล่าที่กำลังมองหาตัวแทนของเฟร์นันดินโญเช่นเดียวกับเควินฟิลิป มิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของลีดยูไนเต็ดที่มีข่าวกับเรือใบสีฟ้าเช่นกัน เดลิสตาร์สื่ออังกฤษระบุเอเวอร์ตันเป็นทีมล่าสุดที่อยากได้เซอร์คิโอ อาเกโรโดยพวกเขาคิดจะให้เงินกินเปล่าก้อนโตเพื่อเป็นการโน้มน้าวใจอาเกโรให้ได้ เอเวอร์ตันสโมสรแกร่งแห่งเวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ความสนใจที่จะคว้าตัวเซอร์คิโอ อาเกโรกองหน้าชื่อดังของแมนซิตี้ไปร่วมทัพในซัมเมอร์นี้ตามการรายงานของเดลี่สตาร์สื่อดังเมืองผู้ดี อาเกโรจะหมดสัญญากับแมนซิตี้หลังจบฤดูกาลนี้และมันก็มีการเปิดเผยไปก่อนหน้านี้แล้วว่าดาวเตะอาร์เจนตินจะแยกทางกับทีมหลังจบฤดูกาลโดยที่ผ่านมาเขามีข่าวกับหลายทีมเช่นบาร์เซโลนาและเชลซีเป็นต้น กระทั่งล่าสุดเอเวอร์ตันก็ได้ร่วมวงล่าอาเกโรด้วย โดยพวกเขาพร้อมจะจ่ายเงินกินเปล่าก้อนโตให้กับดาวเตะรายนี้เพื่อเป็นการโน้มน้าวใจ หลังจากรู้ดีว่าพวกเขาคงสู้กับทีมอื่นในหลายด้านไม่ได้อย่างเช่นเรื่องโอกาสที่จะได้ไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นต้น โรเมลู ลูกากู ดาวยิงทีมชาติเบลเยียมเผยว่าเขาต้องการที่จะอยู่ช่วยทัพงูใหญ่ล่าความสำเร็จต่อไปแม้จะได้รับความสนใจจากทีมในพรีเมียร์ลีกก็ตาม โรเมลู ลูกากูกองหน้าร่างยักษ์ของอินเตอร์มิลานเผยว่าเขาอยากจะอยู่ช่วยทีมอินเตอร์มิลานไล่ล่าความสำเร็จต่อไปหลังจากเพิ่งพาทีมคว้าแชมป์เซเรียอาได้สำเร็จ อินเตอร์มิลานผงาดคว้าสกูเดโต้มาครองเป็นครั้งแรกในรอบ สิบเอ็ด ปีหลังจากอตาลันตาทีมรองจ่าฝูงทำได้แค่เสมอกับซาซูโอโล หนึ่งหนึ่ง ทำให้พวกเขาที่เป็นจ่าฝูงมีคะแนนห่าง สิบสาม คะแนนจาก สี่ เกมที่เหลือคว้าแชมป์แน่นอนแล้ว ลูกากูซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในฤดูกาลนี้ กดไป ยี่สิบเจ็ด ประตูจาก สี่สิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการโดยแบ่งเป็น ยี่สิบเอ็ด ประตูในลีก พร้อมเผยว่าต้องการที่จะอยู่ช่วยทีมคว้าความสำเร็จต่อไปในฤดูกาลหน้าแม้จะได้รับความสนใจจากเชลซีและแมนซิตี้ก็ตาม ปีที่แล้วมันก็ดีนะ แต่ปีนี้คือปีที่ดีที่สุดในอาชีพการค้าแข้งของผม มันน่าอัศจรรย์ และหวังว่าผมจะเป็นอย่างนี้ต่อไป ผมอยากขอบคุณทุกคน ผมมีความสุขมากเหลือเกิน ผมมีความสุขแทนแฟนอินเตอร์ทั่วโลก ทีมนี้ สตาฟ ท่านประธานและทุกๆคน มันเป็นปีที่ยอดเยี่ยมสำหรับพวกเรา ผมภูมิใจที่ได้เล่นให้กับอินเตอร์ ผมอยากจะออกมาและเฉลิมฉลองไปพร้อมกับทุกคน ผมบอกกับเพื่อนๆว่ามันเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะได้สัมผัสบรรยากาศแบบนี้ การไปอยู่ที่นั่นกับแฟนๆ สำหรับผมและเพื่อนร่วมทีมอีกหลายคน มันเป็นแชมป์ลีกครั้งแรกของพวกเขา ดังนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะดื่มด่ำไปด้วยกัน